อ้าวสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ KruJazzGame นะฮะ
She landed in a plant.
<laughs> เจอกันแล้วกับ BulletStorm
Oh, hey, make sure you get behind your ears.
part เท่าไหร่วะ ลืม
Scrub it up. You like to take part in that pile?
<laughs> ช่าง เถอะ ตอนนี้ก็มา ต่อกันดีกว่านะฮะกับ
Take it on.
BulletStorm นะครับ
Threat. Guess that's as close to a thank you.
เจ้า ตื้อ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 เป็น Rockman สไลด์เอ้ กดลงกระโดด โอ้โห
That's a fall.
That collapsed building. We can use it to cross.
ขนาดเปิดกราฟิกต่ำๆนะเนี่ย
It's a suicide march. Really?
อ้าว
What's new?
อ้าว
Aw, what a very tough guy answer.
ไปไงอะ
Oh, I just really want to impress you is all.
Well, impress me by keeping up.
อ๋อ เฮ้ยชอเฮ้ยอืม เอาตรงนี้เป็นให้กดซ้ายกดขวานะครับถ้าเรากดถูกจังหวะเนี่ยมันจะได้ point แต่ผมกดผิดจังหวะตลอดเลยนะฮะ <laughs> ก็กูกากอะ
Gray, about what happened back there.
ฮะมีลูกๆอย่าง นี้
I know you're struggling against the A I. You're doing your best, buddy.
โอ้โอ้ น้ำน้ำโอ้น้ำน้ำ มี ลูกๆอย่างนี้เดาว่า
Another drop box.
Leftovers
ศัตรูต้องอยู่ใกล้ๆแต่ขอช้อปปิ้งก่อน
from Operation
อ่าชาร์จหมดนะครับ กระบอกหลักนี้ชาร์จสำคัญมาก หลังจากที่เราดูถูกปืนไรเฟิลไว้นะฮะ ดูเหมือนว่าจะจำเป็นต้องใช้จริงๆ
Enlighten us.
You remember General Serrano, of course.
I sure do.
Serrano got the cleanup job down here. Ordered to wipe out the mutants and the gangs and leave the city intact.
อะไรอ่ะ
He decided to use the job to test some fine rifle candidates.
ตื้อดื้อ ดื้อตื้ อ
I led a division down here a year back.
เฮ้ย อะไร อ่ะ
Oh yeah, and your squad did a super top-notch job too. Spick and span, mission accomplished.
We underestimated the situation.
โอ้กระตุกหน่อยๆนะฮะ
Only a few of us made it back. Operation Anarchy was a total failure.
เอ๊ะยังไม่ได้ยิงเลยฮะ ตั้งแต่ฆ่าบอสมานี่ยัง
So the skill shot readouts I'm seeing on Alicia's hub.
ไม่ได้ยิงเลยฮะ มีอะไรบ้างวะ
This is some kind of combat analysis bullshit.
อะไรบู ชิต
Allots points to determine if a drop pit will allow you to resupply.
บูชิตอะไรพิทบูเทเรียเหรอ ฮะอิชิ อิชิมีปัญหากว่า
Soldiers who excelled got resupplied.
อิชิแม่งคนตีน
The others didn't.
Would have made Darwin proud.
ว้าว go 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 พร้อมแล้วเพื่อนเอ้ยพร้อมที่จะลุยกันมานานแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
Yeah, motivated too.
เอาแล้วเหี้ยอะไรเนี่ยเมื่อ กี้อะไรอ่ะ
They're looking to get a hold on our meal ticket.
This is it.
What is what?
This is the only way down.
ว้าวตื้อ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 โอ้ Rockman เออเหอะเซ เออเหอะเซ โอ้ ลงมาลงมา อือ สนุกกะเซ
No time to lose. Let's go.
ทางไหนอะ เอา
Ladies first.
Freaks ready for a pain party?
เพียง เป็นไงล่ะ เจอท่าโคตรเท่เป็นไงล่ะ เออดิงดอง คืออะไรวะดิงดอง เหมือนจะมีลูกเล่นของฉากให้เล่นเยอะนะฮะด่านนี้
More of these clowns.
โอ้ เออ เหมือนว่า sniper rifle จะเล็งยาก นี่ครับเราต้องบุกไปหามัน อย่างนี้ นี่ headshot อือ headshot อือ อืออืออือ อือเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าจอมานมาถึงแล้ว โอ้โอ โอ้โอ้โอ้ไอ้เหี้ยนี่บอสอีกแล้ว เอาไม่ใช่บอสนี่หว่า จริงแม่งไม่เข้า เรียบร้อยฮะ เฮ้ยถีบไม่โดนอืม ยิงคุย
I'll take that. Thank you very much.
Look where they're swarming! Come on! Let's call an elevator!
Oh, nice!
มามามา
Laying down suppressing fire! Go, go, go!
มาเลยมึงมาเลยพวกมึงมา โอ้
Baby, this is living.
โอ้ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมที่จะลุยกันมานานแล้วฮ่าโย นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะระเบิดเป็นปุ๋ยไอ้พวกแม่งระเบิดเป็นปุ๋ย แหม อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแบตหมดลูกอย่าเพิ่งแบตหมด แป๊บนึงขอพ่อใช้ก่อนลูกอย่าเพิ่งแบตหมด อืมหมดแล้ว อื้อทุบแม่งเปิด อุ้ยเหี้ยอะไรน่ะ อือหือ
Killing as an art form.
อืมอ๋อกูกดลิฟต์ อ๋อจริงๆเมื่อกี้เราไม่ต้องยิงก็ได้นะฮะกูกดลิฟต์ทีเดียวก็ได้แล้วนะ โง่เองอีกกูโอ้ อ้าว เชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ยโอ้ตก
You gotta be kidding me!
หุ่นยนต์ตัวเมื่อกี้เป็นโบนัสนะฮะ ทำลายเข้าไว้แล้วกัน ระวังสายไฟ
Hear those drones?
Yep, this place is itching to crumble. Perhaps we should hurry.
ช้อปปิ้งชุบ เหมือนปืนที่เราจะใช้สุดคือปืนนี้นะฮะ ไป หืม โอ้โอ
More skulls eager to die.
Well, I'm eager to kill 'em. Works out great.
อืม เออ โดนไปแล้วมึง เออโดนไปแล้วมึง อืออือ อือยิงเต็มกระจูเลย โดนไปแล้วมึงอี หัวพังเหรอหัวพังเหรอหัวพังพังพลาดเฮดช็อต มีอีกไหมจ้า เป็นเกมที่ใช้ sniper rifle ได้แบบว่า บูมากมาก เอาละฮะค่อยๆย่องเข้าไปมุดเข้าไป มุดเข้าไป มุดเข้าไป โอ้โหด่านนี้มึนหัวมากๆเลยฮะ อืม อ้าวเมื่อกี้เมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นใครวิ่งอยู่ครับ อี นี่บังอาจนะ นี่บังอาจนัก ปั๊มอย่างอยากอยากอยากนักอยากนะ อยากนักอยากนักอยากนัก อยาก อยากกันนักอยากเจอกันนัก ตูด เต็มตูด อืม เออ เฮโช เอ้าโอ้ โอ้ไรเฟิลนี่ยิง ยิงทีนึงนี่ควันพุ่งเลยนะ โอ้ยผมถีบไม่โดน เหมือนว่าจะไม่ใช่เวลาของปืนนี้แล้วนะ อีอีเป็นไง เป็นไง อี เป็นไงเป็นไง <laughs> อ่า มาเจ้าไหนเจ้าไหนมีปัญหาอีก อ๋อพี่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 ช็อตกันครับพี่พี่ช็อตกันครับพี่ช็อตกันครับช็อตกันช็อตกันช็อตกันของพี่อะครับ อืมอืม เป็นไง แสบดากไปเลยสิพวกมึง แจกถั่วกันไปใหญ่ โอ้ได้ โอ้ได้ก็ได้ เอาไปเลย กลายเป็นโกโก้ครันช์ นี่ก็เข้ามานะฮะคำพูดโอ้ตายจริงไร้สมอง นี่ bye bye ช้างน้ำ bye bye ฮิปโป bye bye ช้างน้ำ bye bye ฮิปโป บูม บูม บูมบูม บูม บูมบูม บูม หัวกระจาย โอ้ โอ้ โอ้อย่าลุมอย่าลุมอย่าลุมโอ้ โอ้ แหก เอ็กซ์เรย์ อืม ฮ่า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  ไปเลยครับเราเป็น Rockman เราต้องสไลด์ไป โอ้ มาทางไหนเนี่ย เย่กระสุนปืน แล้วไปทางไหนต่อ อ้าว ไปไหนต่อแล้วน่ะ เฮ้ยไปไหนต่อ เฮ้ย Drop kit detect คืออะไรไม่ทราบ เมื่อกี้ใช้ไรเฟิลไปเยอะเหมือนกันนะฮะ แต่ยิงกากมาก โอ้โหผม โอ้โห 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 อืม โอ้โห อ้าวแล้วกูจะไปไงอะอ๋อทางนี้ โอ้โห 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 เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย อืม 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 game นี้เป็นเกมขายความเร้าใจอย่างเดียวเลยนะฮะ ไปเร็วตรงไหน โอ้โหชอบไม่เห็นทางทีเลย โอ๊ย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  อย่าลืมนะครับว่าการยิงธรรมดาของเกมนี้ มันแทบจะไม่มีผลซะเลย ไม่ตายกันนะ ชี้นะฮะ ยิงไม่มีผมเขาก็เรียกชี หากบวชเหมือนพระก็ต้องเรียกชี โอ้มันหลบได้นะ นี่หลบหลบเหรอหลบเหรอ เก่งนักจากไหนมึงเก่งจากไหนเก่งจากไหน มันหลบใครไม่หลบมันหลบล็อกแมนอย่างกู มา อืม อืมอืม เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เร้าใจไหมล่ะ โดนไม้วันนี้เขาเรียกโดนไม้เหรอ อ่าข้ามยังไงวะเนี่ย อ๋อข้ามตรงนี้ชึบปึ๊บ อืมอืมอย่ายิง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 กูเป็นแลมโบ้เออโดนแทง กูเป็นแลมโบ้ เออ โอ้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  นี่ต้องเอาอย่างนี้ยิง
Oh, hells yes!
เรียบร้อยครับ เท่านี้บอสก็กลายเป็นขี้เลยทีเดียวเชียว อืม ตอนนี้เหมือนเราต้องรีบไปที่ไหนสักแห่งนะฮะ โอ้เปียโนเปียโนโอ้เจ็ดแม่โอ้ย เอาแล้วเอาแล้วโอ้ย กูลันแล้วกูลันแล้ว ปิดปิดไปเร็วไอ้เฮียลิฟ โอ้
Damn it! Moving too slow! Shoot those tanks! The blast suppression will shoot the tanks! That's all you gotta say!
อีโอ้บูทบูทลิฟบูทลิฟโอ้โห โอเคครับผม วันนี้คงไว้เท่านี้นะสำหรับ BulletStorm นะมันมากเลยวันนี้โอ้ด่านนี้ใช้ได้เลยสนุกทีเดียวนะฮะดีกว่าตอนฆ่าบอสคราวก่อนเยอะเลย ไว้ยังไงก็ติดตาม KruJazzGame ได้ทุกเมื่อนะฮะ Facebook นะ KruJazzGameTV นะฮะแล้วก็ YouTube กับช่องของครู KruJazzGameTV นะฮะ พบกับ KruJazz และ Danger Code ได้ที่นั่นเลยนะฮะ มีอะไรติดต่อสอบถามหรือต้องการจะอยากรู้อะไรหรืออะไรก็ตามแต่ก็สามารถเข้าไปคุยกันในแฟนเพจได้นะครับเพื่อที่ว่า ผมตอบได้ผมก็จะช่วยนะฮะอะไรช่วยได้ก็จะช่วยกันโอเคครับผมไว้เท่านี้นะครับสำหรับรอบนี้หวังว่าคงจะสนุกกันนะครับไว้คราวหน้ามาเจอกันต่อกับ BulletStorm นะครับขอบคุณมากครับ